นี่นะฮะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเออ ดูความยาวนะครับผมนะฮะ
ฮะ ฮะ
ตัวนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเขาเรียกว่าหลอด แอล อี ดี นะครับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนตกแต่งคาเฟ่นะครับตัวนี้ต้องมีไว้นะครับสายยาวหนึ่งร้อยกว่าเมตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าซิลิโคนนะฮะกันน้ำกันน้ำเข้านะตรงนี้นะเห็นไหมกันน้ำเข้าเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับทนแดดทนฝนนะครับมีซิลิโคนหุ้มนะครับแตกต่างจาก แอล อี ดี ทั่วไปนะครับซึ่งโดนน้ำแล้วมันก็ช็อตนะครับตัวนี้ยาวร้อยกว่าเมตรนะครับ พี บี เอส High Standard นะครับเป็นเพจที่ส่งของจริงสินค้าใช้ได้จริงๆนะครับที่สำคัญก็มีบริการหลังการขายนะครับดึงให้ลูกค้าดูว่ามันยาวขนาดไหน
ได้ครับ
เนาะลองดูนะ
ครับ
แล้วก็สมอกดึง ยาวสุดเลยนะ
ครับ
เนี่ยม้วนเนี่ย เนี่ยม้วนเนี่ยมันยาวขนาดไหนเนี่ยดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงไปเรื่อยนะไปเรื่อย ไปครับเดี๋ยวเราดึงกันครับมันยาวขนาดไหนครับผม นะครับดึงยาวนะครับ ไอ้สีหมอกเดี๋ยวเราจะรีวิวสายตัวนี้มันยาวร้อยเมตรให้สีหมอกดึง ดึงไปนู่นนะยาวๆให้จนสุดเลย
ครับ
แต่ว่าเองต้องโดดน้ำนะ
อ๋อ โอเคครับ
เออ
ได้ได้
โดดน้ำแล้วก็มันดูเห็นเหล็กไหมตรงนั้นน่ะ มันจะมีเหล็ก
เห็น เห็นครับ
เอออย่าอย่าอย่าไปโดดโดนเหล็กมันอันตราย
ได้ครับ
เออเห็นเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม
เห็นครับ
อ่าให้โดดตรงจังหวะผู้หญิงคนนั้นนะ ให้ดึงไปเรื่อยๆนะ
ได้ครับ
ไปเลย ดึงไปเลย มาดูความยาวนะครับนี่นะครับความยาวนะครับ นี่นะฮะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเออ ดูความยาวนะครับผมนะฮะ เฮ้ย
หืม ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
มอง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 
เฮ้ย โอ้ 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 เฮ้ยมึงยังวะ เอ้า มึงยัง
ผมไม่ยอมเปียกคนเดียวดอก
กูว่าแล้วหลอกกูเปียก หามึงเอ้ย ตอนนี้คือตอนกลางวันนะครับเห็นไหมครับยังไม่ได้ติดตั้งนะยังไม่ได้ติดตั้งนะมีน้ำตกนะครับนี่มีน้ำพุนะครับตัวนี้ใช้ไฟฟ้านะครับสายยาวหนึ่งร้อยเมตรนะครับผมเห็นไหมฮะ ก็จะมีกังหันนะฮะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นทางเดินนะครับปูด้วยซีเมนต์นะครับตอนกลางวันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาชมตอนกลางคืนกันนะครับว่าระบบแสงสีเสียงจะสวยขนาดไหนนี่นะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเมื่อกลางวันนี้นะครับเห็นไหมครับดูนะครับสวยไหมครับผมจะเอาส่องลงน้ำนะครับเห็นไหมฮะ นู้นนะครับหัวโค้งตรงนู้นนะครับเห็นร่มไหมครับผมนู้นนะฮะนี่ส่องลงน้ำสีเหลืองอัมพันธ์สวยงามมากครับผมเห็นไหมฮะโอ้โหเดี๋ยวมาดูตรงน้ำตกนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะเมื่อตอนกลางวันนะครับผมปึ๊บนี่นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะฮะเมื่อเช้านี้ก็มันก็จะตกอยู่นะครับนี่ แอล อี ดี ติดตั้งข้างล่างนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับผม มันยังขาดอยู่นะครับเพราะว่าสระตรงนี้มันสองร้อยกว่าเมตรนะครับผมติดไปนะฮะยังไม่ถึงนะครับต้องซื้อเพิ่มอีกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจยังสั่งซื้อได้อยู่นะครับไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับนะข้อดีก็คือว่าไฟมันจะสม่ำเสมอนะครับนะถ้าเป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดาทั่วไปนะครับปลายสายมันจะมันจะ drop นะฮะแต่ตัวนี้ปลายสายไม่ drop นะฮะใสแสงสว่างจ้าเลยครับผมนะฮะสวยงามมากครับผมเห็นไหมฮะวิธีการติดตั้งนะครับสายเป็นซิลิโคนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ปลั๊กไฟบ้านเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เอาไปต่อนะฮะเสียบอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะมันจะมีเดือยอยู่นะฮะเห็นไหมเป็นเข็มนะครับ เข็มเล็กๆตรงนี้นะครับมันจะแทงเข้าตรงนี้นะครับผมเนี่ยฮะ นี่นะเสียบเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีช่องบวกช่องลบอยู่นะครับใช้งานง่ายนะครับผมแบบนี้เอง โอเคครับ